สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเที่ยวงานวัดนะคะ เดินเข้ามาก็รู้สึกหิว ก็เลยแวะทานขนมก่อน จะคล้ายๆแฮมเบอร์เกอร์เมืองไทยแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นแฮมเบอร์เกอร์อินเดีย สีสันก็จะเป็นประมาณเนี้ยค่ะ อันนี้เพื่อนค่ะ นี่ลองชิมก่อนนะ เป็นไง อร่อย อร่อย กินสิ กินสิ นี่ อ้ามคำที่สองติดๆ ก็คือ น่ากินมากค่ะนู่นโอ้ยคนมาเที่ยวเยอะมากเลยค่ะวันนี้ วันนี้มีงานวัดนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวข้างใน ดูรอบๆนี้ก่อนค่ะ เป็นไง เป็นไง ก็คือแบบว่า คนเยอะมากค่ะละลานตาสุดๆเลยค่ะ